สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นำมาจับปูครับ จับปูเข้าตีนาใหม่ครับ เก็บขุดถังมา คอยดูจะหมานครับ ไปเดี๋ยวผมนำไปดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจทำต่อครับสำหรับพรานเมย์ สายล่าครับ จัดทุกอย่างไป ไปจับกันเลยครับไปพี่น้อง นี่ครับหนึ่งตัว นี่ครับ วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งโอเคครับไป นี่ครับ นี่แน่ ตีหน้าใหม่ครับนี่ครับ จะปูไปลาบพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ โอเคเลยสวยงามเลยครับ ปูน้อยครับ เป็นปูจ๋าครับประมาณปูจ๋า เนี่ยหลายตัวครับโอเคครับปึ๊บปึ๊บ โอ้ตัวใหญ่อยู่ในรูครับเอาไม่ได้ นี่ครับ เห็นไหมครับโอ้โหไป นี่ครับ ต่อปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเฮ้ยตัวใหญ่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่พี่น้อง โอ้หลายหลายอยู่ครับหลายอยู่ นี่ครับปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ ครับกำลังตายเลยครับ นี่ครับ นี่จับครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้โอ้นี่มือครับโอ้โอ้โอ้ตายตายตายโอ้ โอเคแก้วครับ ไป ไวครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเริ่มได้ลาบแล้วครับพอได้ลาบ โอเคครับ ไป ชมต่อครับ นี่ครับ ปั๊บนี่ นี่ครับสองตัวครับ เฮ้ยหาย นี่ครับปึ๊บ โอ้อยู่ในรูครับยังไม่ออกครับ จึ๊บนี่ครับ ปูน้อยครับปูจ๋าครับนี่ครับสองตัวครับ นี่ครับ มับ มับเข้าไปครับ นี่โอเคครับ นี่วิ่ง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 ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบนี่แน่ นี่ครับชึบลงน้ำ โอ้หายครับ เออไม่เป็นไร ตัวใหญ่ครับโอ้โหนี่ครับ โอเคครับปึ๊บเข้าไป นี่ ชึบ ชึบ มีปูจ๋าหลายครับพี่น้อง นี่ครับ ปูจ๋าครับน้อยๆครับ กินดิบได้ครับ สุดยอดเลยรุ่นนี้ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับนี่ เดี๋ยวบอกข้างหน้าครับโอเค ชึบนี่แน่ โอ้นี่ครับหนึ่งตัวนี่ เดินปุ๊บนี่ครับนี่ โอเคครับปุ๊บออกไป ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอเคครับ ชึบ นี่ เนี่ยพี่น้อง ปูหน่อยครับปูจ๋า ชึบชึบโอเคครับ นี่ครับ ปิ๊บ นี่เดินเดินเดินชึบนี่ นี่ครับ ชึบนี่แน่ นี่ลงแล้วลงลงน้ำลงน้ำ ชึบจะทันไหมทันครับนี่แน่ นี่หนึ่งตัวสวยงามครับ โอ้โหพอได้ลาบแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ คู่เดียวครับ เมื่อกี้นี่แหละครับ โอ้ ไป เดี๋ยวผมขอจับก่อนเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูครับ รอดูตอน เนี่ยนาตีใหม่ครับรอดูตอนเดี๋ยวผมจับเสร็จครับโอเคครับไป รอชมผลงานครับ
ของมาไหมก่อน
มากอยู่ครับนี่ครับผมมาเจอ เนี่ยตาแกจับอยู่ครับ นั่งแกจับอยู่ ได้ด้วยครับได้หลายด้วย ครับผมไปดูผลงาน สิบนาที ปวดหลังครับเหนื่อยเหนื่อย นี่ครับไป พี่พี่น้อง เกือบครึ่งถังแล้วครับ สิบนาทีครับโอเคครับ พอได้อยู่ครับ นี่พี่น้อง โอ้โหเจ็บนะครับแต่มีแต่ปูน้อยครับ นี่ เนี่ยแกจับ ถูกทีครับผมถ่ายลง YouTube ครับ ลงสตอรี่ ไหนได้หลายไหมครับเนี่ย เพิ่งมาครับ นี่ครับ เก็บจับครับ
อืม
โอ้นี่ครับของผมครับ
อืม
นี่ของนายครับโอ้โหสุดยอดครับ ไปจับต่อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามเป็นกำลังใจทำต่อครับ รอชมผลงาน สวัสดีครับกลับมาแล้วครับดูผลงานครับ มา เราชมผลงานเลยนี่ ได้แล้วครับผลงาน นี่ครับปู นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามเป็นกำลังใจทำต่อครับนี่ครับ แม่กำลังเก็บครับ โอเคครับนี่ได้พอได้ลาบครับ กระมัง ครับผมฝากไปด้วยครับรอชมคลิปหน้าไปไหน สวัสดีครับ